วันนี้มาซื้อยาถ่ายพยาธิแมวนะครับ สถานพยาบาลสัตว์ปริญญานะครับ ที่นี่คือ ทำหมันหมาแมวอะแค่ ตัวเมียสี่ร้อยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูนะฮะ ราคาผมจะถามให้ หมอที่นี่ก็คุยสนุกเลย ซื้อยาถ่ายพยาธิแมวครับ
เม็ดละสิบห้าบาทครับ
เท่าไหร่นะ
เม็ดละสิบห้าบาทกี่เม็ดก็ได้
เละสิบห้าบาท แมว สองตัวครับ
ใช้เม็ดเดียวก็ได้ครับสิบห้าบาท
เหรอ
ใช้เม็ดหนึ่งต่อสิบโลสิบสองโลครับ
แบ่งครึ่งได้เหรอเอาเอาเอาสองเม็ดแล้วกันครับ
แบ่งครึ่งได้ครับ แบ่งครึ่งได้
นี่ครับ ราคา ค่าทำหมันแมว
ทำหมันแมว
สี่ร้อยถึงแปดร้อยบาท
สี่ร้อยมีราคาเขียนไว้
ก็ราคาก็ไม่แพงเลยครับที่นี่
โอนนะครับ
สถานที่
นะครับ
ก็คือถนนยมราชตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครราชสีมานะครับ
ได้แล้วนะครับ
ใคร มีหมา
เม็ดละสิบห้าบาท
มีแมวก็มารักษาที่นี่ได้ครับ ราคา ถูกจริงๆครับที่นี่หมอก็บริการดีด้วยครับ โอเคครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ